สารภาพ รับสารภาพโทษสมมุติโทษลงโทษเจ็ดปี ลงโทษสิบกึ่งหนึ่งค่าปรับวันไม่ทำอะไรตีแต่หม้อนะครับตีแต่หม้อครับนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ครับบทสรุปเรื่องนี้ทุกท่านไม่รอดครับไม่รอดครับมาสิครับผมลงลงคุยข้างล่างแป๊บนึงนะครับอืมนะครับเพราะฉะนั้นไม่รอดทุกท่านมันจะไปรอดยังไงทุกท่านถ้ามันทำได้นะครับถ้าคดีนี้นะครับถ้าอีดำทำได้นะครับผมจะไปอยู่แถวเมืองกาญอะเมืองกาญเขายุงเขาใหญ่ในไปพื้นที่ที่มีป่าสงวนที่ที่เขาทำกันได้ผมก็จะทำได้เหมือนกันผมก็ทำบ้างเหมือนกันผมจะไปปลูกทุเรียนผมจะไปปลูกอ้อยผมจะไปปลูกต้นหวายนะครับผมจะทำเหมือนกันถูกต้องไหมครับในเมื่ออีดำมันทำได้ผมก็ทำได้เอาดิวะเอาเลยครับงานนี้ผมจะขอสักพันไร่ครับพี่ประคองครับขอบคุณมากครับจริงไหมครับทุกท่านเอาเลยนะครับผมผมไม่ยอมหรอกเรื่องนี้จริงๆและผมเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศก็ไม่ยอมเหมือนกันเอานะครับให้ให้มึงมีให้มึงขึ้นชื่อว่าเสียศูนย์เป็นผู้สูญเสียเป็นผู้เสียศูนย์ลูกบุงตุยลูกบุงตุยอันนั้นลูกบุงตุยคือส่วนลูกบุงตุยไอ้เหี้ยอันนี้มึงบุกรุกป่าก็คือส่วนคนคนละส่วนกันมึงเข้าใจปะหึมึงเข้าใจไหมอีดำนี่หน้ามึงนี่หน้าหน้ามึงนี่หนาเหมือนคอนกรีตอีเวนที่ตกเปหน้าหนาเหมือนคอนกรีตพวกมึงแต่ละคนเนี่ยแต่ตัวแต่ตัวไม่มีความรับผิดชอบเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นมึงทำได้กูก็ทำได้ไม่ต้องกลัวถูกต้องไหมครับมึงทำได้กูก็ทำได้กูจะเอามึงมึงแค่ห้าไร่กูเอาไม่สักร้อยไร่ดีไหมทุกท่านเห็นด้วยไหมเห็นด้วยไหมครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่หัวหน้าพยัคฆ์ไพรท่านตั้งธงท่านสอบปากคำว่าจำเลยดำไม่ได้เป็นน้องแท้ๆของอีพลปวกห่างห่างห่างโพดนะครับเป็นแค่เครือญาติห่างๆห่างจัดเขาเลยตั้งธงไงเข้าใจไหมเออแค่นี้นะครับอย่าไปอย่าไปโง่เหมือนไอ้เกิบไอ้เกิบมันก็อยากให้อีดำสู้เพราะมันได้เงินแต่คนที่ติดคุกคืออีดำจำเลยดำทนายมันไม่ได้มาติดคุกด้วยนะครับ ทนาย มันไม่ได้มาติดคุกด้วย จริงไหมครับ มันก็เชียร์ให้ดำสู้ดิครับเพราะอะไรมันได้เงินไปสองแสนนะ จริงไหมครับ ค่าคดีฟาร์มค่าอะไรโดนไปสองแสนแล้ว เงินก้อนสุดท้ายเอาไปตีหม้อแล้ว เบิกล่าสุดวันที่สี่เงินก้อนท้ายเอาไปตีหม้อแล้ว หมดเงินแล้วเดี๋ยวก็เทอีดำแล้ว จุดจบของนิทานเรื่องนี้ ทนายเทจำเลยดำ เพราะจำเลยดำเถียงเหมือนพอตอเป๊ะ มาก่อนทิ้งพอตอมาก็แบบนี้ ทิ้งพอพระเอกกูมาก็แบบนี้ จริงไหมครับหาว่าลูกฟาร์มลูกฟาร์มลั้น ดื้อยังงูอย่างนี้บ้างไอ้ชิบหาย ไม่เคยมองความผิดของตัวเองความผิดของตัวเองเท่าเม็ดผม ความผิดของอื่นทั้งเท่าภูเขาไอ้ส้นตีนทีบตกหม้อ ไอ้เกิบต้องทีบตกหม้ออย่าไปทีบตกเปไอ้ชิบหายเนี่ย มึงเป็นทนายส้นตีนอะไรมึงยังตีฟาร์มไม่แตกเลยมึงจะไปเป็นทนายทำไมกูบอกให้มึงไปขายร้านยาดองไปเปิดร้านยาดองไอ้ส้นตีนไป มึงไม่เหมาะกับการเป็นทนายไอ้เหี้ยมึงก็เสี่ยงตัวเองไปเปิดร้านยาดองนู่น เป๊กละยี่ห้าเป๊กละห้าสิบมะยมดองใส่ไปมะม่วงดองไปเปิดร้านอยู่แถวแถวหน้าโรงงานมึงอย่าไปเป็นทนายอายหมามันไอ้เหี้ยมึงตีโจทย์ไม่แตกเลยมันไม่ใช่พี่น้องกัน เอออีโพงปวกอีโพนปวกมันได้ได้สิทธิ์ทำกินอีดำมันได้สิทธิ์ทำกินจากใคร นายกรัฐมนตรีคนไหนอนุญาตให้อีดำทำมันเส้นใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอลูกมันตายเนี่ยแค่ลูกมันตายเนี่ยมันเส้นใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอใครเซ็นอนุญาตให้มันทำกูอยากรู้แค่นี้ ทีบตกหม้อ อื้อหือ เหนื่อยใจชิบหายเจอคนแบบนี้ร้อยวันพันเรื่องเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ขึ้นออกมาได้อ้วนอีก เมื่อคืนก็ได้อ้วนเสียมาเลยทองปรุงทองปลอมเฮียเละเทะไปกูร้อยวันพันเรื่อง เจอแค่เรื่องไอ้ ผมบอกเลยนะผมร้องเรียนอีดำนี่ผมประสาทจะแดกทุกวันนี้กูจะบ้าก่อนมันผมเคยทำนายไว้ว่าอีดำจะบ้าทุกวันนี้ผมจะบ้าก่อนมันแล้วครับทุกท่าน เจอแม่งโอ้โหแต่ละตัวแต่ตัว พวกมึงนี่แม่งเอ้ย ทางดีๆให้เดินไม่เดินทะแลบทะแลบไปทางซ้ายแท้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 ทีบตกหม้อแต่ละตัวแต่ละตัว เพ้อผมเป็นบ้าก่อนอีดำผมดูทรงแล้วผมเป็นบ้าผมข้อเป็นบ้าก่อนมันเจออีนี่บ้า เยี่ยมแต่ละวันแต่ละวันแม่งออกมาด่าคนนี้ออกมาด่าคนนี้ออกมาเถียงออกมาเล่นในขาหมูออกมาเล่นในแป้งพระนครออกมาเล่น ไปรีวิวที่หอยแป้งนะพูดไม่คิดที่ตกเป ลูกที่ไหนครับจะให้พ่อแม่ตัวเองนะครับแม่งโดนคดีฟาร์มพี่แคท ฮะผมถามหน่อย ลูกดีๆที่ไหนเอาทำกันแบบนี้ ตอบผมได้ไหมอ่ะขอสักหกร้อยไลค์ครับจะลงไลค์แล้ว ผมจะบ้าตายเมื่อคืนเห็นอีดำออกมานั่งพูดผมแบบโอ้โหเนี่ยหัวหน้าพยัคฆ์ภัยท่านออกมาโพสต์ท่านออกมาพูดขนาดเนี้ย พวกมึงทำใจกันได้แล้วพวกมึงจะไปชิงรับสารภาพวันไหนเดี๋ยวกูเนี่ยจะขึ้นศาลไคฟงด้วยจะไปนั่งฟังกับทีมงานทนายกูเนี่ย กูอยากได้ยินคำรับสารภาพเต็มๆทั้งสองหูกูเนี่ย อ่าศาลมีความเห็นว่า คุณดำจำเลยดำจะรับสารภาพไหมครับเพราะว่าศาลเล็งเห็นแล้วว่าหลักฐานของอัยการนะครับที่ศาลไคฟงหลักฐานของผู้ร้องหลักฐานของพยัคฆ์ภัยท่านท่านท่านแน่น อ่าจำเลยดำจะรับสารภาพเลยไหมครับหรือว่าจะต่อสู้ต้องสืบพยานไหมครับ ดิฉัน ดิฉัน ฉันเสียลูก ฉันเสียนู่นฉันเสียนี่ทำไมต้องมารังแกฉันศาลถามครับว่าจะรับสารภาพไหมครับศาลไม่ถามครับว่าคุณลูกคุณตุยลูกคุณตายไม่ได้ถามครับฉันศาลถามว่า คุณจะรับสารภาพหรือคุณจะให้สืบพยานต่อไปคะ ฉัน ก็ได้ค่ะฉันขอรับสารภาพแล้วกันค่ะ นะคะอีสัตว์แค่นั้นแหละ มึงจะไปแถ่ลูกทำไมลูกมึงตายลูกมึงตายอีเหี้ยมันห้าปีมาแล้วมันคนละเรื่องกันเคส by เคสอียิบพ่ายกูหัวจะปวดกับพวกมึงกันจะมา เฮ้ยแต่ละวี่แต่ละวันแม่งผมแบบเครียด อืม ผมดูแล้วรับสารภาพครับดูจากเชิงแล้วนะครับตามนั้น เอฟ ซี นะครับสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้นะครับอ่ะขอสักหกร้อยไลค์ใช่ไหมจะลงแล้วจะกลับไปโรงแรมนะครับไปนอนซี่เมียทีนึงเครียดครับ เครียด ผมเจออย่างนี้ผมเครียดใครมั่งไม่เครียดครับ แม่งเออไม่ใช่พี่ไม่ใช่น้องไอ้สัตว์ นะไปปลูกต้นทุเรียนเต็มพื้นที่ห้าไร่บอกว่าผิดไหมครับฉันทำให้ป่าอุดมสมบูรณ์ผิดไหมครับมึงยังมันมีหน้าไปถามว่าผิดไหมมันผิด โอ้ยแต่ละวี่แต่ละวันกูต้องเจอเรื่องอะไรวะเนี่ย ร้อยวันพันเรื่องอ่ะโอเคครับ คือค่ำคืนนี้ครับนอนหลับฝัน